คุณข้าวขวัญเด้อนี่ เพิ่นนอนยิ้มอยู่เพิ่น
บอกแม่ๆมาเลย
นอนยิ้มอยู่เพิ่นนะ
นอนยิ้มอีหลี พอใจซื้อบ่
มารับขวัญมารับขวัญ
พอใจซื้อบ่
เอามันพอใจขวัญเอาข้าวขวัญแล้วแล้วมา
รับ นั่งข้าวขวัญแน่นอนอยู่พี่น้อง
งามหน่อยเอานั่นน่ะ
นั่นน่ะยิ้มอีหลี
ข้าวขวัญไปกินข้าวเด้อ
เพิ่นยิ้มค่ะ
น้องข้าว
เป็นเบียร์ซะเนาะอีหล่าเนาะ
แล้วปะ
นั่นน่ะบ่กลัวมันก็สิเสียเนาะแต่หมู่ว่าใส่ตู้เย็นไว้
แซ่บๆ
มันหน่อยจังไดตากีแล้วอ่อน
เมื่อคืนมาตู้ไปซื้อ
นี่ต่อเด้อพี่น้อง
ข้าว
ล้างมือเด้อ
เมื่อคืนจะ ต้องไปหาอู
ด้วย
หาหมู งานเขาเนาะ
น้องข้าวขวัญเด้อพี่น้อง อันบ่กวนเพิ่นเพิ่นกำลังนอนลูกคุณซ้อย
ลูก ลูกหญิงยุลี
เพิ่นอยู่คุณแม่ครูวงอยู่นี่
จ้า เห็นอยู่บ่ชัดนะ
คุณข้าวขวัญเด้อนี่ เพิ่นนอนยิ้มอยู่เพิ่น
บอกแม่ๆมาเลย
นอนยิ้มอยู่เพิ่นนะ
นอนยิ้มอีหลี พอใจซื้อบ่
มารับขวัญมารับขวัญ
เอามันพอใจซื้อ
รับขวัญ
เอายิ้มเป็นอีหลี
ไหนเด้อเอ้ยยิ้มอีหลีเด้แม่นเว้าน่ะ
ลูกพ่อใหญ่โต้งลูกพ่อใหญ่โต้ง
อ่ะคือยิ้มแต่สู
ก็ขั้นแขวซุ
หลานปู่อุ๋ย
ขั้นแขว
เออ
ยิ้มอีหลีตอนเธอเว้าซื้อหยังก็
คุณตาน้ำเต้านี่เด้อข้าวขวัญเด้อนะ
ข้าวขวัญ
เอาขวัญเอาข้าวขวัญแล้วแล้วมา
นั่งข้าวขวัญแน่นอนอยู่พี่น้อง
งามหน่อยเอานั่นน่ะ
นั่นน่ะยิ้มอีหลี
ข้าวขวัญไปกินข้าวเด้อ
เพิ่นยิ้มค่ะ
น้องข้าวขวัญ
เป็นเบียร์ซะเนาะอีหล่าเนาะอัน ผูกขวัญนี่เนาะเนาะคู่เนาะ
น้องข้าวขวัญน้องไอ้ฟองไอ้
คุย ไป
ข้าวขวัญนะเขาจะชอบไหม
น้องข้าวขวัญเอ้าปล่อยไว้เลยสมบ่
ว่าจะเป็นอหย่างเนาะทำไมลูก
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ลูกนอน
หลานหน่อยนอนพี่น้องเอ้ย พอดีน้องข้าวขวัญเนี่ย เป็นลูก เป็นหลานนี่แหละ
กับใส่ยัง
ก็ เกือบไซส์24
นี่แก
มากินข้าวมารับขวัญหลานพี่น้องเอ้ย แม่มันหิวข้าวจำเป๊ะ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 อยู่
แม่นบ่ได้กินข้าวเที่ยงคืน
โอ้โหเมนูรับขวัญหลานนะเพื่อนๆมากินก้อยกันพี่น้องมาเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เมนูก้อยอีกแล้วมีทั้งสุกทั้งดิบ
น้ำแข็งมีแต่น้ำแข็งบ่
รี
มีทั้งสุกทั้งดิบคุณครูวงก็
ต้มผักเป็นแล้วบ่เธอ ต้มผักหมูว่านใส่ตู้เย็นไว้
อันนั้นทอดเอาบ่
เอาอันนี้เอามาเฮ็ดจังไดนี่
คือว่าเป็นอยู่บ่ จ้ะ
ขัวแน่โอ้นัวแน่
เทกาทอดเด้อพี่น้อง
คือเป็นน่าใส่ตู้เย็นไว้เบิดคืน
เอาไว้ซะก่อนก็ได้
ก้อยกินก้อยกินก้อยผูกขวัญหลาน
คือเป็นตะบ้านจะเป็นนะซิมก่อนเด้อ
เป็นมันเป็นอะไรนั่น
ต้มผักนั้นเป็นข้ามึง
แต่มันขันแล้วปะ
นั่นน่ะบ่กลัวมันก็สิเสียเนาะแต่หมู
แซ่บ
ใส่ตู้เย็นไว้ มันหน่อยจังไดตากีแล้วอ่อนแบ่งต่ำ
จ้า
ไปน้ำเขาอัน
หม้อหยัง
หม้อ
ห่อหนึ่งห่อสอง
ไปน้ำหลาน ไปเงื่อนไหน
คมบ่ละน้อมเนี่ย
ผมแปะตาย
ลูกไอ้งามแม่
แม่นบ่ละสัว
ไปเงื่อนลูกไอ้งามแม่
ขีบพริกจะนำ
เอาแม่น่ะไปใส่บ้านนี่ ย่างไปใส่
เอิ้นได้อ้วน
ผมลำ
บ่เอิ้น ย่าบ่
เนี่ยอ้วน
มันทำงานแล้วบ่ได้ไป นี่อีกจักโตอยู่
เอามาสตออยู่กินจังไดวะ
เอามาป่ามากินข้าว
มาหาน้องบ่ หนูไปนั่งอยู่กับน้องแล้วหนูอิ่มแล้ว
อยู่ไปเฝ้าน้อง
บอกให้ลูกไปอยู่ไหนนะเร็ว
ไปเฝ้าน้องไปนั่งเฝ้าน้องอยู่ในเฮือน นอนเล่นน่ะอยู่หันละข้างน้องกันเด้อ
น้องน่ารัก
เอาหมอนที่ข้างน้องนะลูก
จะไปตีน้องเด้อมันยิ้มมุยมุยอยู่
ตะกี้รักกินกล้วยตากเนาะ
บอกแม่มาแน่เสื้อ
กูนั่งเทิงเด้อ
เจ้าแล้ว แม่น้ำมันมาซื้อยังไง
น้องนารา
บ่แม่
เขาขวนข้าว
เขาขวนข้าวหรือยิ้มมุ้ย
น้องเขาขวัญนะ
ยิ้มอีดีเลยค่ะ
เขาขวัญบ่เอาขวัญเขา
เขาขวัญนั่นล่ะ
เอาเอาเอิ้นเนี่ย
เออบ่ยากดอก
มันก็ซื้อเอิ้นอีเขาอีขวัญโดด
เขาขวัญอย่ามาว่าอีหลายโอ๊ย
ตะลูกมึงซื้ออีโอโมมันเอื่นยาก
เออ
อีโม
ตั้งมาเถียงกันเรื่องลูกเออยิ้ม
เปื่อยบาง
บอกน้องหญิงเนาะเอาลูก ลูกมาคืออย่างนี้เรา
ยิงเอาอันนั้นทอดไม่อร่อย
ไก่อีข้าวขวาน
จะอีแล้วสุดว่ามวนนะ
นั่นล่ะ
โอ้น้องข้าวขวาน
เอาเธอจัดการในการเอาเอง
บอกแน่หญิงจะมันเป็นจะสร้างอี
ขึ้นหนีน้ำไปบาดแจ็คบาด
น้องข้าวขวัญ
กูน่ะบักแตงตั้งว่าทั้งสิจีน
ฉันนั่งดีกว่า
เอาเหนียวไปค่ะพี่ไม่ไปตัวไปแล้ว
อืมช่วงก่อน เออครับ
มาเลยค่ะ
นะครับหน่อยโพด
แก้วเออเนาะ
ป้ามาแก้วหน้าปูจะอำลา
อันนี้ต่อพี่น้อง
มันมาปล่อย
เดี๋ยวตูมาขึ้นมาตูไปซื้อ
นี่ต่อเด้อพี่น้องล้างมือเด้อ
มาขึ้นไปเยี่ยม
อันนี้ต้นต่อ
เขาว่าสิเอามา
ตัวต่อ
ห้ามแม่บักแตงแล้วนะ
เมา
นะครับตำแตง
ไปทั้งหมด
กินเขากันนะ
มกตัวต่อแล้วพี่น้องครับ
ให้ตัวบ่ได้ไปเสียค่าอันแก้วด้วยร้าน
เป็นยังเรียกของให้ลูก
มีแต่
ถ้วย
เอาย่างก็ไปซื้อของให้เด็กหน่อยไหมเฮ็ดอีหยังของเขาตกเลยบ้าง
เฮ็ดไปหา
ยายบ่เห็นโอ้
ง่ายเนาะ
ยายไม่เห็น
ตัวต่อตัวต่อมกตัวต่อ
มันแม่นอันมันเป็นแก้วมันเลย
ป้าแก้ว KFC บ้างหัวเสียบหัวเซ่ไปแน่นอน
แล้ว
เอาตื้นบอก
เอาให้เรา
มันยากได้บ้างเนี่ยเขาควันตื้นเลยได้บ้างเนี่ย
เอานมบ่ได้จ้องไว้บ่
ต้องเขาควันได้บาทเนี่ยบ่แรง
ไปแม่แรกตื่นเต้น ลุกแล้ว
ไป ตรงนมมาเนี่ย สองสาม
สามอ่อน
เอาละบาทเนี่ยเอา สายละบาทเนี่ยแม่ไม่ได้แม่แม่ไม่แม่ไม่
เขาให้มาเลย
โอ้ยมาเลยเขาให้มาเลย